เคลี้ยงขาแม่งฟับโดนงวงหมดแล้วอาวุธค่ะ ยอมแล้วเออ กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งครับวันนี้เราอยู่กับเกมมือถือที่ กำลังมาแรงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเห็นมันขึ้นอยู่ใน top อันดับต้นๆของเกมมือถือผมก็เลยได้หยิบมาครับมันคือเกม Big Hunter ครับ บอกเลยเกมนี้เนี่ยเราจะมาทำการล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์กันนี่ครับโอ้โหและนี่ครับนี่คือหน้าตาของสัตว์ประหลาดไม่น่าใช่สัตว์ประหลาดสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่เราจะต้องพบเจอครับมีทั้งช้างแมมมอธแรดแล้วก็นกอีก๋อยนกนกอะไรวะ เออช่างมันครับแต่นี่ครับเขามี Training Camp ด้วยแต่มาดูนี่ก่อน Hunting Weapon เฮ้ยถ้ามันมีอาวุธให้เราเลือกเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมาก เฮ้ยมีดเหรอโอ้โหใช้ตั้ง สองพัน เนี่ยคุณผู้ชมฮะ damage เขามีถึงยี่สิบสายฟ้าเนี่ยน่าจะเป็น damage ครับเฮ้ยหินครับ หินจะเคลี้ยงเป็นแบบรัวๆซึ่งใช้งาตั้ง สามพัน และชาติไหนกูจะเก็บงาครบวะเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเราเลือกอาวุธกันไว้ก่อนดีกว่าครับว่าเราจะใช้อาวุธอะไรฮะเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาล่าช้างแมมมอธกันเลยดีกว่าครับการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเผ่าบุชแมนนั้นอาศัยอยู่ณที่ชนบทห่างไกลเมืองผู้คนนั้นต่างหิวโหยและล้มตายเพราะว่าภัยแล้ง หัวหน้าเผ่านั้นจึงได้ออกไปหาทุกๆวันล่าออกไปล่าทุกๆวันนะครับเพื่อเอาชีวิตรอดเอาล่ะเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราคลิกข้างหน้าตัวเรานะฮะจะเป็นการทำให้ตัวเราเดินถอยหลังครับกดแท็บไว้เนี่ยแตะไว้แล้วถ้าสมมุติเราลากเมาส์ตรงอาวุธครับ มันก็จะเป็นการเล็งและเคลี้ยงเอาละ แล้วก็ damage จะคูณสามต่อเมื่อเราเคลี้ยงใส่หัวมันอุ้ยสบายสบาย วันที่หนึ่ง โอ้โหเสียงช่างน่าตื่นเต้นยิ่งนักเขาบอกว่ามีเวลาให้เราล่าทั้งหมด สี่สิบวินาทีโอเคจัดไป ไก่แค่ช้างแมมมอธเดี๋ยวมึงเอางาขวิดออกด้วยเหรอเนี่ย เอาละครับ จับจุบมึงสองทีแล้วนะไอ้แมมมอธมึงโดนยากมากเลยครับคุณผู้ชมฮะไอ้มันกันอีกแล้วครับ ไอ้เจ้าแมมมอธข้าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่สิบวิเรียบร้อยครับเข้าไปฮะกลางกลางหัวปะวะไม่รู้โดนงวงมันก็ยังดีเรียบร้อยครับสองทีจอดฮะแต่กูเสียหอกไปไม่รู้กี่อัน แกก็จะหือจะอือกับข้านะเร็วไปร้อยปีคราวนี้หมู่บ้านข้าก็มีอาหารการกินที่ดีขึ้นเอาล่ะเรามาต่อกันดีกว่าครับวันที่สอง เอาเลยเว้ยโอ้มันดูดุร้ายขึ้นครับโอ้ดูจากเลือดมันครับเลือดมันเพิ่มขึ้นนี่ไงเอาหอกไปแดกทิ่มเต็มงาเลย damage ไม่เพิ่ม เรียบร้อยครับก้มหัวให้ข้าแกโดนแน่นอนอีกสักทีสองทีแล้วครับคุณผู้ชมฮะอ๋อรู้แล้วเล็งแบบ projectile แล้ว มันยังเอางามากันได้เงิน เรียบร้อยครับล้มลงไปกองที่พื้นบอกเลยเล่นเกมพวกนี้เนี่ยแกสู้ข้าไม่ได้หรอกข้าเนี่ยเซียนกันบาว รู้จักกันปะวะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าช่างมันครับข้ามไปที่วันที่สามกันเลยวันที่สาม วันที่สามนะครับ โอ้โหเลือดมันร้อยห้าสิบเลยครับแต่ไม่เป็นไรข้าเคลี้ยงใส่หัวนี่ครับเราเล็ง headshot อย่างเดียวอุ้ย damage สี่สิบ headshot อีกแล้วห้าสิบครับอ๋อเรียกว่าถ้าชนซ้ำๆโอ้ย เฮ้ยมันสะบัดออกด้วยครับชนซ้ำๆ damage มันจะคูณฮ่า ฮ่า โอ้ขึ้นลุกถึงก็ลุกขึ้นยืนเลยกันหรือ วันที่สี่ เอาละคราวนี้เรามาอยู่กับวันที่สี่เขาบอกว่า คราวนี้เนี่ยอุปกรณ์การเอาทุยอาวุธของเรานั้นจะมีจำกัดครับยี่สิบครั้งเท่านั้นฮะ แกต้องตายภายในยี่สิบดอกดอกที่หนึ่งเรียบร้อยครับเข้าหัวดอกที่สองกลางซอกงาเลยนะมึงเออจึ๊บแหมดอกที่สองครับเลือดมันเหลือสี่สิบเท่านั้นขวิดเงินหรือเฮ้ยเข้าไปตรงหลังแล้วก็ชวบ ไม่โดนได้ไงวะ นี่ครับเรียบร้อยครับเอาสิบไม่โดนโดนตัวกันหรือนี่เรียบร้อยครับสี่สิบเข้าไปเต็มเต็ม ถึงกับล้มทั้งยืนนี่ข้าจะเอาตีนแกเนี่ยไปดองยาเออ ช้างเขาตีนหรือเปล่าวะช้างเขาน่าจะเอางานะเออช่างมันครับข้ามงะ วันที่ห้าแล้ว เอาละคราวนี้วันที่ห้าครับโอ้โหเลือดช้างมันเพิ่มขึ้นครับแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยมันดุร้ายมันฉลาด นี่ไงโอ้โหข้ามไปหน่อยฮะโดนกลางหลังนี่ครับ อีมันดื้อมันดื้อช้างตัวนี้มันดื้อนี่ไงแกปัดไม่ทันหรอกบอกเลยหอกข้าเนี่ยชุบโครเมียม ชุบโครเมียมชุบทำไมวะเฮ้ยเอาละบอกเลยข้าใส่ฮาคิใส่หอกเรียบร้อยเป็นไงละสี่สิบเฮ้ย ฟับ <laughs> บอกเลยพลังหอกฮาคิเรียบร้อยแกทำอะไรข้าไม่ได้แน่นอน วันที่หก วันที่หกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเลือดสองร้อยครับ ชึบเอ้ย เอ๊ะมันร้ายกาจยิ่งนักเอาละโดนแน่นอนเรียบร้อยฮะ ชึบเต็มเต็มครับเรียกว่าหอกฮาคิของเราเนี่ยนำ damage ได้ดีมากนี่ครับอีกสักทีครับ stack ติดกันแล้วครับห้าสิบฮะ เอาละลงมาลงมารู้ว่าจะไม่ลงเว้ย แหมยกเท้านานจริงนะ เขาบอกว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถกระโดดได้แต่รู้สึกไอ้แมมมอธตัวนี้มึงกระโดดรัวๆเลยนะเฮ้ย เอาละโดนงวงครับโดนงวงโดนเอาเลยเฮ้ยมันใกล้เกินไปแล้วนะออกไปไกลๆอย่าเข้ามาใกล้ข้ากลัวแล้วเฮ้ย โดนแน่นอนเรียบร้อยครับกลางกระบาลนะฮะ <laughs> บอกเลยแกต้องไปใส่เกราะที่หัวแล้วล่ะแกจะได้ไม่โดนข้าแทงเราไปวันที่เจ็ดแล้วครับ วันที่เจ็ดครับ อะไรอ่ะ เขาบอกว่า ถ้าตีเข้าไปที่ weak point เนี่ยจุดอ่อนของมันครับจุดอ่อนของมันอยู่ที่หัวครับ ปึ๊บไม่โดนเว้ย หัวหัวกันนึนี่ไงไม่โดนได้ไงวะอีกนิดเดียวครับถ้าเราได้จุดอ่อนมันแล้วก็อืมไม่โดนเว้ยไม่โดน ขอแค่โดนจุดอ่อนมันเท่านั้น แหมมันหลบได้ เอาละเอาลงมาลงมาเท่านั้นแหละ นี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเลือดแกหมดแล้วนะอ๋อหรือว่าเราต้องตีให้โดนจุดอ่อนมันครับ แกเอาจุดอ่อนมาให้ข้าโจมตีเดี๋ยวนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะขวิดผมแล้วครับ ไอ้ช้างตัวนี้นี่มันกระโดดสูงเหลือเกินเอาละเต็มเต็มไม่โดนเว้ยคุณผู้ชมครับเหลืออีกสิบอันเท่านั้นฮะ กับการยิงให้โดนจุดอ่อนมัน มันช่างยากเสียเหลือเกินฮะ ช้างตัวนี้มัน เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่มีใครต้านทานความแม่นที่พระเจ้าประทานให้ข้าได้ ข้าจะนะลากซากแกเนี่ยกลับไปชำแหละที่หมู่บ้านและให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยลุมกินแกทั้งเป็นเดี๋ยวนะมันตายแล้วจะแดกทั้งเป็นได้ยังไงวะเนี่ย วันที่แปด เอาละครับคราวนี้ครับเจ้าช้างเนี่ยมันมีจุดอ่อนโผล่ขึ้นมาอีกที่หนึ่งแล้วครับ โดนแน่นอนครับเข้าหัวไปก่อนฮะหนึ่งดอกฮะ โดนครับไม่โดนจุดอ่อนฮะอีกนิดเดียวฮะ เฮ้ย เรียบร้อยครับเข้าจุดอ่อนเต็มๆครับอ๋อถ้าทำลายจุดอ่อนเสร็จต้องทำเลือดมันให้หมดอีก นี่แย่จริงๆเชียว สะบัดไปสิ เฮ้ ไอ้ช้างพวกนี้นี่มัน โดนแน่นอนฮะ ครั้งสุดท้ายแกจะถอยดีๆหรือจะตายด้วยน้ำตาฮะนี่ไง โอ้โหเรียกว่าปักเข้าไปที่จุดเดิมรัวๆวันที่สิบ โอ้วันที่สิบแล้วครับจุดอ่อนมันเพิ่มเป็นสามจุดครับคุณผู้ชมฮะนี่ไงเข้าไปก่อนอ้าวเดี๋ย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 วโอ้โหโอ้โหไกลไกลเกินไปแล้วไกลเกินไปแล้ว เสียไปสองอันฟรีๆงั้นหรือ เข้าไปเฮ้ย ผมว่าเจ้าตัวนี้มันชักจะยังไงยังไงอยู่แล้วนะ นี่ครับ ผมว่าหอกเราต้องหมดแน่นอน ทำไมไม่โดนว่าตรงนั้นมันโดนชัดๆมันขี้โกงหมุบแน่ๆครับโดนไปแล้วหนึ่งครับ เหลืออีกสองเท่านั้น ชึบไม่โดนได้ไงวะ เอาละเอาละถอยมาก่อน เพื่อความปลอดภัย ช้างมันกำเริบ ช้างตกมันแล้วนี่แกติดสัตว์ใช่ไหมนี่ไงอ้าวชิบเป๋งแล้ว ฟับเรียบร้อยครับนี่ก็แทงเข้าจุดเดิมมันก็โดนชัดๆเนี่ยเอาละเหลือแค่ตรงหลังมันครับ โดนฮะไม่โดนเว้ย แกจะคักชักจะเข้ามาใกล้มากเกินไปแล้วนะลงมาลงมาโดนแน่นอน ฟับ ไม่โดนได้ไงวะ เอ้ยโอ้มันเอาหัวมันเอาหัวกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้วถอยมาก่อน เอ เอาละเต็ม ชักจะโมโหแล้วนะเรียบร้อยอืมแทงเข้าจุดเดิมอีกแล้ว รู้สึกว่าผมจะแม่นหัวเป็นพิเศษมากเลยนะครับเนี่ยเอาละเอาละ เหลืออีกสามอันเท่านั้น ทุกอย่างต้องหวังผลเลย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 อย่ากระโดดเข้ามาดิ จึ๊บเออเอาโดนขวิดตาย ไม่ ผมโดนช้างขวิดตายครับคุณผู้ชมฮะผมโดนแมมมอธขวิดตายครับ เฮ้ย เอาละเว้ยวันนี้สิบนี่ไงครับซัดไปก่อนเลย ฟับโดนไปแล้วครับหนึ่งจุดฮะ สองจุดครับเหลือแค่จุดสุดท้ายเท่านั้นความแม่นยำข้าเนี่ยไม่เป็นสองหรอก ลอง ใครแน่นอนไม่โดนไม่โดนนะด้วย ฟับ มันยกขาหลบเว้ย นี่ไง ต้องไกลอีกอะ นี่ครับไม่โดนเว้ย จึ๊บโดนแน่นอนครับเรียบร้อยครับทำลายทิ้งไปสามจุดแล้วครับจุดอ่อนของมันนะคราวนี้ครับเรียกว่าเล็งทำ damage อย่างเดียวครับโดนครั้งสุดท้ายมันตายแน่นอนนะจึก <laughs> ข้ากลับมาแก้แค้นแล้ว วันที่สิบเอ็ด เขาบอกว่าคราวนี้เนี่ยเรามีเวลาแค่ทั้งหมดห้าสิบวินาทีครับเอ๊ะช้างมันตัวใหญ่ขึ้นหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ครับ มันน่าจะตัวใหญ่ขึ้นนะโหดูเลื่อนครับสี่ร้อยห้าสิบครับมาแกโดนข้าไปสองทีสาม สามทีครับสามทีติดครับคุณผู้ชมฮะ มันจะขวิดผมไม่ได้หรอกเรียบร้อยครับเข้าหัวทุกดอกครับ นี่ฮะ ข้ารู้แล้ววิธีการต่อสู้กับพวกเจ้าเนี่ยฮะ เคลื่อนขึ้นไปสูงๆแล้วปล่อยให้มันตกลงมาแกก็จะกันไม่ได้แค่นั้นเองอ้าวชิบเป่งแล้วครับต้องมาเริ่มสแต็กใหม่ นี่ไงแกเข้ามาใกล้ข้าแกตายแน่นอนเอาละโดนแน่นอนครับ อีกเก้าสิบเท่านั้นฮะโอ้โหเวลาจะหมดแล้วครับ เฮ้ยมันก็ไปสิบห้าวิครับ จึกสามสิบเฮ้ยเฮ้ยอีกสองทีอีกสองที อีกสองทีอีกสองทีอีกทีเดียวครับอีกทีเดียวฮะ เจ็ดวิ เจ็ดวิห้าวิ เรียบร้อยเอ้ยสามวิสองวิจึก เกือบไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นอะไรที่บีบหัวใจผมมากมันช่างตื่นเต้นยิ่งนัก อะไรจะตื่นเต้นปานนั้น เอาละครับเรียกว่าเราทำภารกิจสำเร็จแล้วฮะวันที่สิบสอง เดี๋ยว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 แกเช็คตัวใหญ่โอ้โหมีเวลาจำกัดเหมือนเดิมครับเรียบร้อยฮะผมนี่รู้เทคนิคแล้วคราวนี้นี่เข้าหัวทุกดอกครับ นี่ฮะเป็นไงครับสามจุดครับ สี่ครับอืมเรียกว่า ฟับยังโดนงวงครับถือว่าโชคดีครับไม่งั้นนี่เสียสแต็กฟรีๆฮะ หกฮิตลวดครับ แหมอีกทีเดียวครับผมว่าทีนี้มันต้องตายเลยแน่นอนฮะ ฟับเรียบร้อยแกคิดจะหือจะอือกับข้างั้นหรือ เหลือเป็นร้อยปี เอาละครับเมื่อเราผ่านวันที่สิบสองมาได้ฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมเห็นอาวุธที่มีราคาแค่ สองพัน ครับ อันไหนวะ ขอข้าดูหน่อยสิอันนี้ สามพัน คุณผู้ชมครับ ผมได้พบเจออาวุธที่เราสามารถซื้อได้แล้วครับ กดซื้อมันซะเลย เอาละคราวนี้เราเปลี่ยนอาวุธเป็นมีดครับ และเราก็ไปต่อสู้กับแมมมอธกันอีกรอบหนึ่ง ในวันที่สิบสามเจ้าแมมมอธน้อยแกต้องตายแน่นอนครับโอ้โหดูครับ มีดของข้าฟบฟบปุ๊บแรงมากครับคุณผู้ชมฮะ ชอบนี่เอ้ยบอกเลยข้าน่ะเซียนอ้าวชิบหายแล้วแม่งเอ้ยแม่งปัดได้งั้นเลย เควียงสูงๆนี่ครับ บอกเลยข้าเนี่ยอยู่คณะกายกรรมมาก่อนก่อนที่มันจะอดอยากกันขนาดนี้ข้าเลยออกมารับจ็อบเสริมล่าเนื้อแมมมอธไม่โดนอีกแล้ว อย่าโม้มากโม้มากแล้วเคลี้ยงไม่โดนเอ้ยเวลาเวลาดูเวลาอืมจะ แมมมอธตัวนี้มันนี่ไงเฮ้ยเอ้ยมันจะขวิดกันเกินไปเฮ้ยคุณผู้ชมครับแมมมอธตัวนี้มันเอาเรื่องอยู่เว้ยนี่ไงเคลี้ยงรัวๆว่าจบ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 นี่ไงรัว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 เวลาเวลา เวลาเวลาไม่เคยคอยใครเวลาไม่เคยคอยใครเวลาไม่เคยคอยใครเคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยง เฮ้ย เคลี้ยงมัวซั่วชนะเฉยครับเอาละครับเราผ่านวันที่สิบสามไปได้อย่างง่ายดายครับวันที่สิบสี่ครับผมพอจะรู้เทคนิคอะไรอ่ะฮะคราวนี้เขาบอกว่ามีให้แค่สามสิบอันเท่านั้นได้สามสิบอันกันเลยนี่ไงโดนไปดิ โหโดนทุกดอกครับเป็นไงครับความโหดที่แท้จริงอ่ะ ไม่ต้องเล็งเคลี้ยงมั่วเคลี้ยงอย่างเดียว เรียบร้อยครับเจ็ดทีติดเฮ้ยในที่สุดผมก็ค้นพบวิธีการชนะเกมนี้อย่างง่ายดายแล้วเราก็เคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงแล้วก็เคลี้ยงครับไม่ต้องสนใจสิ่งใดครับเอาล่ะครับมาครับเทคนิคเดิมฮะสาม สี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า เรียกว่าเต็มเต็ม เอาไปเคลี้ยงเอาไปแดกไปนี่ครับเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนขวิดครับคุณผู้ชมฮะ มาเอาอีกเหรอฮะเอาอีกเหรอได้มาสิมาเข้ามา เหลือสิบเท่านั้นครับ ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ไม่โดนไม่โดนกันด้วยนี่ไง <laughs> วันที่สิบแปดแล้วครับ อืมมันเปลี่ยนจุดอ่อนใหม่กันด้วยแต่เลือดมันเท่าเดิมเอ้ยเลือดไม่เท่าเดิมเลือดมันเพิ่มขึ้นมาเลยมาเลยนี่ครับสายปลามั่วครับเคลี้ยงอย่างเดียว เหมือนปืนกลฮะถ้าสมมุติเรายิงไปมั่วๆครับมันต้องโดนเข้าสักดอกแล้ววะ รู้สึกว่าไม่โดนเลยครับเหลือสิบเจ็ดอันแล้วฮะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว ว่าช้างตัวนี้มันเอาเรื่องอยู่นะ อะจุบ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  ไม่นะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยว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 ผมว่าน่าจะแพ้แล้วครับดูครับ นี่ไงเหลือสี่อันสุดท้ายครับกับการการเคลี้ยงมั่วของเรานี่ไง แล้วก็นี่ไง เหลือสองอันครับยังไม่โดนเลยฮะ ฟับเฮ้ยมันขวิดมันขวิดงั้นหรือ เคลี้ยงขาแม่งฟับโดนงวงหมดแล้วอาวุธค่ะ ยอมแล้วเออกับช้างแมมมอธ ตัวใหญ่ที่มีจุดอ่อนสองจุดครับ นี่ฮะ เรามีดาบลิ้นมีดสั้นเราต้องใช้ให้คุ้มนี่ครับเคลี้ยงไปฮะ ดาบเราเนี่ยมันสายเคลี้ยงมั่วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบโดนขวิดแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เรียกว่าโดนจุดอ่อนมันไปแล้วนะครับหนึ่งจุดฮะ เคลี้ยงสูงสูงเคลี้ยงสูงสูงลงมาโดนแน่นอนนี่นี่แทงหัวเข้าไปเซ่ ฮะดื้อกันหรือมาให้ข้านี่ครับโดนจุดอ่อนไปสองจุดแล้วครับ ผมเชื่อเลยว่าเหลือทีเดียวเท่านั้นเจ้าช้างน้อยตัวนี้มันต้องตายแน่นอน เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่แค่ไหนก็ล้มดังแค่นั้นแหละวันที่สิบเก้า คุณผู้ชมครับเจ้าช้างตัวนี้เนี่ยมันมีจุดอ่อนพิเศษถึงสามจุดด้วยกันฮะเราต้องใช้ step การเคลี้ยงมั่วครับนี่ฮะเป็นไงฮะเคลี้ยงไปสามดอกโดนไปสองจุดครับถือว่าประสบความสำเร็จ เอาละ เกมนี้เนี่ยถ้ายิ่ง stack เยอะเท่าไหร่ฮะ damage ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้นนี่ครับเรียบร้อยครับมันใกล้จะตายแล้วฮะ อุ๊ย พลาดไปได้ไงเนี่ย เอาละเรามาเริ่มนับ stack กันใหม่นี่ไง มันจะโดนหลังมันไหมเนี่ยจุดอ่อนนี่ครับเรียบร้อยครับ โอ้เหลือมีดอีกตั้งสิบเจ็ดอันเนี่ย วันที่ยี่สิบแล้วครับคุณผู้ชมฮะ โอ้เลือดเจ็ดร้อยมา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  เข้ามาเลยเจ้าแมมมอสน้อยข้าจะจัดการแกเองนี่ครับเรียกว่าเคลี้ยงมั่วไปครับโดนไปแล้วนะครับหนึ่งจุดฮะ เคลี้ยงไปทั้งหมดเจ็ดอัน โดนไปจุดเดียว ไม่เห็นเหมือนครั้งที่แล้วเลยครั้งที่แล้วเคลี้ยงมั่วไปโดนทั้งสองจุดเฮ้ยโดนไปสองแล้วครับ จุดนี้โดนยากมากครับเพราะมันอยู่ตรง ตรงบริเวณงวงมันฮะด้านหน้าฮะ โอกาสโดนมันน้อยมากครับเราต้องเล็งดีๆฮะ มันเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆครับ จุ๊บโอ้โหนิดเดียวฮะ นี่ครับเรียบร้อยครับโดนแล้วครับคราวนี้เหลือแค่ทำให้มันตายแค่นั้นเอง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เลือดมันเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบงั้นหรือ เอาละ มันยกงากันครับเหลือแปดครั้งกับหกสิบ damage ถ้าโดนหัว เรียบร้อยครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้พาคุณผู้ชมนั้นย้อนกลับมาสู่ยุคหินนะครับพาไปล่าแมมมอธนะฮะจริงๆอยากพาไปล่าตัวอื่นครับแต่กว่าจะปลดล็อกนะฮะน่าจะแก่ตายกันซะก่อนครับต้องผ่านเลเวลหกสิบนะฮะซึ่งตอนนี้เพิ่งยี่สิบเองนะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากลองเล่นนะครับก็ไป search หากันดูนะครับเป็นเกมมือถือนะครับใน Android น่าจะมีครับส่วน iOS ก็น่าจะมีเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็เล่นไปถึงไหนอย่าลืม Comment บอกผมด้วยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปเลยนะบายจ้า